แล้วผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ อยู่กับผมอันเตอร์นะ ซึ่งกับวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า DOORS กันอีกเช่นเคยนะทุกคนก็ สำหรับวันนี้ก็คงไม่น่ามีอะไร เพียงแค่ว่าวันนี้ ผมจะมา อ่า <coughs> บอกอธิบายและ แนวทางการเล่นของใน map นี้นะก็คือประมาณว่า ก็คือยังไม่เชิงบอกเล่นแท้จริงอะ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าผมอาจจะมาสอนวิธีผ่านตั้งแต่ ประตูหนึ่งถึงประตูหนึ่งร้อยนะทุกคนโอ้เสียงผมเป็นไรเนี่ยอ่าซึ่งสำหรับคลิปวันนี้นะทุกคนก็วันนี้ที่ผมจะมาผมจะมาบอกเกี่ยวกับผีทั้งหมดในเกมนะที่ผมเคยเจอมาแล้วก็ ถึง <coughs> แม้บางตัวผมยังไม่เคยเจอแต่ก็จะพยายามหาข้อมูลมาให้แล้วกันเนาะ โอเคซึ่งทั้งหมดผีในแมปนี้เนาะซึ่งทั้งหมดแล้วมันจะมีอยู่ประมาณ สิบสามตัวแต่ <coughs> ที่ที่เป็นอันตรายกับเราจริงๆอ่ะมันจะมีอยู่แค่ประมาณ สิบเอ็ดตัวนะ แต่เดี๋ยวผมจะอธิบายหมดเลยแล้วกันเนาะเพราะว่ามันถือว่าเป็น creature ในเกมแล้วก็ถือหรือว่าเป็นสิ่งแปลกสิ่งประหลาดเนาะ โอเคมา เพื่อเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมเริ่มเลยแล้วกันนะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันตัวที่หนึ่งแล้วทุกคนก็อ่าเดี๋ยวผมเรียงตามวิกิที่เขาให้มาเลยแล้วกันเนาะ อ่า creature ตัวแรกที่เขาให้มาทุกคนก็คือจะเป็นตัวที่ชื่อว่า Hide Hide ในที่นี้จะเป็นตัวที่แบบว่าจะโผล่เวลาแบบ เรา เราแอบอยู่ในตู้นานๆเนาะ ซึ่งอันนี้ก็ผมผมบอกไว้ก่อนนะสำหรับเด็กใหม่หลายคนก็ซึ่งผมก็ผมก็เคยเป็น ซึ่งไอเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อแบบว่าเราแอบอยู่ในตู้นานเกินไปแล้วซึ่งมันจะมีแบบเป็นเสียงแจ้งเตือนบอกอยู่นะแบบตึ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 บแล้วสักพักถ้ามัน ถึงสุดออกมาเราก็จะถูกเตะออกมาพร้อมกับเสียเลือดเสียเลือดประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ โอเคซึ่งก็ ตัวนี้มันจะปรากฏมันจะไม่ปรากฏในระหว่างห้องห้าสิบ เก้าสิบเก้ากับหนึ่งร้อยมันจะไม่โผล่มา โอเคนะทุกคนจำไว้นะเวลาแอบก็ ก็ไม่ต้องกังวลนะในระหว่างประตูห้าสิบ เก้าสิบเก้ากับหนึ่งร้อย โอเคแล้วก็ถัดมาตัวที่สองนะทุกคนก็คือ Rush เวลาปรากฏตัวของมันนะมันจะมาพร้อมกับไฟกระพริบนะทุกคนก็คือเวลาทุกคนอ่ะไปที่ห้องไหนก็แล้วแต่ ถ้ามันมีไฟแบบ flicker อะ flicker คือแบบว่าการกระพริบของดวงไฟอ่ะ อ่า ก็คือมันจะมาแน่นอนแต่ทุกคนอย่าเพิ่งรีบเข้าตู้นะ ให้เช็คดีๆก่อนว่ามันเป็น Rush หรือ Ambush ซึ่งเดี๋ยว Ambush เดี๋ยวผมอธิบายให้นะอ่ะตอนนี้เอา Rush ก่อน โอเคซึ่ง ทุกคนยืนรอสักหน้าตู้ดูก่อนถ้าเกิดมันมีถ้าเกิดเสียงมันใกล้มาปุ๊บทุกคนก็ค่อยรีบเข้าตู้นะแค่นั้น รอมันผ่านไปแบบรอให้มันเสียงเงียบ แล้วก็ถัดมาตัวที่สามทุกคนชื่อมีชื่อว่า Seek Seek ซึ่งเป็นตัวที่มันจะปรากฏในช่วงประตูประมาณเอ่อ เท่าไหร่อ่ะ เวลาเราเล่นถ้าเราเล่นตั้งแต่หนึ่งถึงหนึ่งร้อยมันจะโผล่มาสองรอบประมาณสี่สิบ ห้าสิบแล้วก็แปดสิบ เก้าสิบประมาณนั้นนะซึ่งแต่ละรอบมันจะโผล่ไม่เท่ากันนะซึ่งตัวนี้มันก็จะเกิดในเป็นแบบว่าห้องโถงทางยาวที่มีหน้าต่างอยู่ตรงกำแพงนะซึ่งเวลาผมอธิบายเนี่ยผมก็จะใส่คลิปไปให้ด้วยเนาะทุกคนแบบจะได้เห็นภาพและเข้าใจโอเคซึ่งจะเป็นห้องที่แบบว่ามันจะไม่มีปีศาจตัวไหนเข้ามาเกี่ยวเลยก็คือจะเป็นแค่ไอตัว Seek ตัวเดียวซึ่งมันจะเป็นตัวที่แบบว่ามันจะแบบมาพร้อมกับ cutscene และซึ่งก่อนที่มันจะมามันจะมีเสียงแจ้งเตือนก่อนก็คือก่อนหน้าที่จะถึงประตูก่อนหน้าที่จะถึงห้องของมันมันจะมีลูกตาเป็นกระพริบกระพริบเป็นลูกตาโผล่ตามกำแพงครับมาโผล่ก่อนที่จะถึงห้องมันประมาณสักสองห้องประมาณสองถึงสามห้องซึ่งเป็นการบอกได้เลยว่าอีกสองสามประตูหน้าเราจะเจอ Seek แน่นอนซึ่งพอเราไปถึงสิ่งที่เราต้องทำก็มีแค่วิ่งวิ่งอย่างเดียวแล้วก็ช่วงแรกถ้าเป็นของ Seek นะทุกคนช่วงแรกมันจะให้เราทำการวิ่งผ่านตู้ตู้สมุดใช่ไหมตู้ชั้นหนังสือตู้ชั้นหนังสือที่มันล้มลงมาให้เราทำการกด C ย่อนะทุกคนพอทุกคนกด C ย่อนะทุกคนก็รีบล่อลงไปรีบล่อไปเลยแต่ไม่ใช่ว่าจะล่อตรงไหนก็ได้นะต้องล่อตรงที่มันมีแสงสีฟ้าๆนะทุกคนอ่าพอล่อลงไปเสร็จปุ๊บแล้วก็เราก็จะไปโผล่ที่ห้องที่มันเป็นทางแยกมีประตูซ้ายประตูขวาประตูหน้าที่ผมบอกก็คือมองหาประตูที่มีแสงดีๆพอเราวิ่งไปเรื่อยๆเราจะเราจะไปถึงกระฉากที่สามก็คือเป็นฉากที่ว่ามันจะมีมือกับกองเพลิงซึ่งเราต้องหลบดีๆไม่ให้โดนถ้าโดนก็มันก็ไม่ทีเดียวตายหรอกแต่มันจะโดน damage นะแค่นั้นเราก็จะมีประตูข้างหน้าแล้วเข้าปุ๊บแล้วก็รอดเลยโอเคซึ่งตัวนี้ก็จะอธิบายนานหน่อยเนาะโอเคแล้วก็ถัดมาตัวที่สี่นะทุกคนตัวที่สี่มันจะมีชื่อว่า Screech นะครับทุกคนซึ่ง Screech นี้มันจะเป็นตัวแบบว่าเป็นก้อนดำๆมีฟันยิ้มอ่ายิ้มมันยิ้มใส่เราอะนะผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันอะซึ่งตัวนี้มันก็จะโผล่แบบทุกๆห้องเนาะที่แบบมันมืดอะก็ก็คือถ้าเกิดคุณผ่านห้องมืดห้องไหนก็คือคือมันจะมันจะไม่ได้มาเหมือนตัวอื่นนะที่จะมีเสียงบอกคือคือมันจะมาเป็นตัวเล็กๆอะมาเกาะตามตัวเราอะซึ่งเราก็ต้องคอยหานะซึ่งถ้าเกิดเราโดนมันโจมตีเราก็จะโดน damage เอ่อหนึ่งส่วนสามของเลือดของเราเนาะซึ่งวิธีการแก้นะทุกคนระหว่างของ Screech เนาะก็หรือเอาง่ายๆคือถ้าเกิดคุณเจอห้องมืดคุณต้องรีบทำอะไรให้เสร็จเร็วๆที่สุดนะคุณต้องรีบทำหรือถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณจะอยู่ในห้องนั้นนานคุณก็ต้องแบบว่าพอเดินเดินอยู่ก็ต้องหันมองหันมองหันรอบหันมองรอบตัวเลยทั้งข้างล่างข้างบนตรงหน้าตรงกลางอะไรคือมองมองดีๆนะซึ่งมันจะมาทุกๆทั้งเวลาผ่านห้องมืดถ้าเราเจอมันก่อนที่มันจะโจมตีเรามันก็จะทำการแค่ jump scare เราเฉยโอเคทุกคนมาก็ถัดมาตัวที่ห้าทุกคนมีชื่อว่า Eyes นะทุกคน Eyes นี่ก็ตรงตัวเลยมันเป็นตานะก็คือมันจะเป็นก้อนกลุ่ม ดำๆที่มันจะมีตาตาเต็มไปหมดเลยกลุ่มดำๆเนาะ ซึ่งตัวนี้ก็มัน ไม่ได้มีอะไรมากเลยแค่เราไม่มองหน้ามัน แค่นั้นจบเลยก็คือไม่มองหน้าแล้วก็คอยแบบหันหลังอะหันหลังแล้วก็เดินผ่านมัน อ่ะแล้วถัดมาตัวที่หกแล้วทุกคนชื่อ Holt ซึ่งทุกคนก็จะแบบว่า ไอเหตุการณ์นี้มันจะเกิดแบบสุ่มเนาะก็คือแบบว่าพอเราโดนว่าไปปุ๊บมันจะเป็นแบบว่าโถงทางเดินเลยแบบ hallway อะโถงทางเดินยาวเลย แล้วซึ่งสิ่งที่เราต้องทำนะก็มีแค่ วิ่ง วิ่งอย่างเดียวแต่เราต้องแต่แต่ไม่ใช่ว่าเราวิ่งแบบวิ่งอย่างเดียวนะคือเราต้องแบบมองด้วยว่ามันมาทางไหนคือถ้าเกิดมันมาจู่ๆมันแบบคือถ้ามันโผล่ข้างหน้าเราเราก็ต้องวิ่งย้อนกลับ เราก็ต้องวิ่งไปข้างหลังแล้วซึ่ง เราต้องถ้าเกิดพอมันมาข้างหลังเราก็ต้องวิ่งไปข้างหน้า ซึ่งเราอ่ะต้องทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆวิ่งไปจนกว่าจะเจอประตู แค่นั้นเลย จงตั้งสติดีๆอย่าอย่าเลิ่กลั่กนะซึ่งถ้าเกิดโดนก็คุณจะมีโอกาสประมาณสองรอบโดนรอบแรกไม่ตายหรอกแต่มันจะโดน damage หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยก็โดนได้แค่สองรอบเนาะ ซึ่ง speed Holt มันก็จะอยู่ประมาณเราแหละมันก็ไม่ได้มากกว่านั้นหรอกโอเคแล้วก็ทำมาตัวที่เท่าไหร่แล้วนะเอ่อที่เจ็ด ตัวที่เจ็ดนี่ตัวที่ผมอ่ะมาถึงแล้ว Ambush Ambush เอ่อมันจะแบบว่ามันจะคล้ายๆ Rush ทุกคนแต่เพียงแค่ว่า มันก็คล้ายๆ Rush แหละเวลามันโผล่มาเหมือนที่ผมบอกมันจะโผล่มาพร้อมกับไฟกระพริบ นะ แต่ไอตัวนี้คุณต้องระวังเป็นพิเศษเพราะว่ามันการเตือนอ่ะการเตือนของมันเวลามันมามัน มันต่างกัน ก็คือของ อ่าของ Rush นี่มันแบบว่ามันจะแบบบอกมีเสียงกรี๊ดมาไกลๆเลย แต่แต่ของ Ambush อ่ะคือกว่าเราจะได้ยินเสียงมันอ่ะคือมันจะเข้าใกล้เราในระดับหนึ่งแล้วอ่ะแล้วมันถึงจะส่งเสียง ซึ่ง มันจะทำให้ทุกคนแบบว่าหลงได้อ่ะแบบพอเห็นไฟกระพริบปุ๊บเข้าตู้แต่พอไม่เห็นมีเสียงแล้วก็ออกมาแล้วก็โดน ซึ่งในตรงนี้ทุกคนต้องระวังดีๆนะก็ก็คือเอาง่ายๆคืออย่างที่ผมบอกอยู่หน้าตู้เหมือนเหมือนของ Rush เลยอยู่หน้าตู้แล้วฟังเสียงดีๆฟังเสียงดีๆและนิ้ว <laughs> นิ้วเตรียมกดดีๆ คือถ้าเกิดมันมาปุ๊บคือมันจะมาแบบคือเสียงมันจะมาอีกทีก็คือแบบมันอยู่ข้างๆตัวเราแล้วอะเราต้องกดดีๆพอกดไปเสร็จปุ๊บอ่ารอ คือมันจะไม่เหมือน Rush นะที่แบบว่ามันไปปุ๊บแล้วไปเลย อันนี้มันจะมีการแบบว่า trick tricky อ่ะก็คือแบบว่ามีการไปแล้วก็มีการกลับ โดยปกติแล้วจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าคุณดวงซวยก็คือ มันจะกลับมาอีกรอบหนึ่ง แต่ก็ไม่ใช่ว่าให้คุณแอบอยู่ในตู้อย่างเดียวนะ ก็คือพอมันไปกลับเสร็จปุ๊บอ่ะพอเสียงมันเงียบไปให้คุณออกมาก่อนถ้าคุณได้ยินเสียงอีกก็รีบเข้าตู้แต่ถ้ารอสักพักหนึ่งแล้วมันไม่มันไม่ได้มาแล้วไม่มีเสียงอะไรแล้วคุณก็อ่ะไปได้เลย โอเคแล้วก็ถัดมาตัว ที่แปด นี่ผมอย่างที่บอกบอกนะว่าผมจะบอกทุกตัวเลยเนาะเพราะถือว่าเป็น feature ของเกมเนาะ อ่าตัวนี้มันก็ไม่ได้มันไม่ได้มีพิษสงอะไรมากอะชื่อ Timothy มันจะเป็นแค่แมงมุมตัวเล็กๆที่เวลามันจะโผล่มาตอนเราเปิดลิ้นชักแค่นั้น นะซึ่งมันก็ทำ damage กับเราแค่นิดนึง นิดนึง นะซึ่งวิธีการป้องกันก็ ไม่ต้องเปิดเกะแค่นั้น ก็มันก็เลี่ยงไม่ได้แล้วเราต้องหาของด้วยก็ถ้าเกิดคุณโดนก็คุณก็หาเทป หาผ้าพันแผลมารักษาแล้วกัน ตัวนี้ไม่มีอะไรมาก ก็ถัดมาตัวที่เก้าทุกคนตัวนี้จะมีชื่อว่าแจ็ค ซึ่งแจ็คนี้จะมีโอกาสเกิดในในบางตู้ที่เราเปิด มันมันคือมันจะซ่อนอยู่ในตู้อ่ะทุกคน get เนาะ มันจะไม่ทำอะไรเราหรอกมันแค่จะแบบว่าคืออย่างเช่นแบบเราจะเข้าตู้เรามันจะกั้นไม่ให้เราเข้าเป็นเวลาแป๊บหนึ่งอันนี้ทุกคนก็ต้องระวังดีๆนะซึ่งมันก็จะแบบส่งเสียงดังเฉยๆก็แค่นั้นอ่ะถัดมาตัวที่เท่าไหร่นะ สิบใช่ไหม สิบหรือเปล่าน่าจะสิบ ตัวที่สิบนี้จะมีชื่อว่า Figure มันจะโผล่ในช่วงห้องประมาณห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ตัวนี้ คือมันจะตาบอดนะทุกคนอ่ะผมบอกไว้ก่อนเลยตาบอด คือถึงแม้คุณจะอยู่หน้ามัน มันก็ไม่เห็นคุณแต่เพียงแค่คุณไม่เอาตัวไปแนบมันอ่ะหรือส่งเสียงให้มัน ใช่ คุณฟังไม่ผิดก็คือไอ้ตัวนี้มันหูดีมาก คุณต้องซ่อนดีๆอ่ะ คือมันจะมีมันจะมีอยู่สองทางก็คือ คุณแอบในตู้แต่ให้แอบในตู้ถ้าเกิดมันผ่านมาเราต้องคอยกดจับจับจังหวะหัวใจ แต่ถ้าเป็นที่ผมเล่นเนาะก็คือผมไม่ได้แอบตู้นะผมไปแอบตามมุม มุมผมไปแอบตามมุมห้องมันก็ผมก็ไม่โดนละแค่นั้นนะมุมห้องตามมุมต่างๆอ่ะมันก็ไม่โดนละตัวนี้โดนทีเดียวตายนะทุกคนอ่ะระวังไว้ด้วยซึ่งวิธีการผ่านของพวกห้อง Figure หรืออะไรพวกนี้เดี๋ยวผมค่อยมาสอนคลิปหน้าเนาะโอเคผมรู้ว่าห้องนี้มีคนผ่าน เอ่อไม่ค่อยมีคนผ่านเท่าไหร่นะ โอเค โอเคแล้วก็ถัดมาอีกสามตัวที่เหลือก็ มีปัญหาแค่ตัวเดียวอีกสองตัวไม่น่ามีไม่น่ามีปัญหา อีกตัวหนึ่งนะตัวตัวที่สิบเอ็ดมีชื่อว่า Glitch นะทุกคน Glitch ตัวนี้ถ้าคุณเล่นคนเดียวคุณจะไม่เจอนะ แต่ถ้าเกิดคุณเล่นหลายคนอ่ะ คุณก็จะเจอซึ่งมันจะเป็นตัวแบบว่าไอ้ตัวนี้ผมไม่เคยเจอหรอกเพราะว่าผมเล่นคนเดียวนะผมไม่มีเพื่อนเล่นผมเลยเล่นคนเดียว คือมันจะเป็นตัวแบบว่า เอาไว้ต้อนคนที่แบบว่ามันช้าๆกว่าเพื่อนอ่ะเอาไว้ต้อนคนที่ช้ากว่าเพื่อนอ่ะเก็ตป่ะ ก็คือ เหมือนเป็นการไล่แบบเฮ้ยเพื่อนไปนู่นแล้วมึงตามไปเร็วๆอะไรประมาณแบบเนี้ย ซึ่งตัวนี้จะมันจะทำ damage กับเรามา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดทุกคนนะทุกคนแต่ที่จริงมันส่วนมากมันจะเกิดในโหมด multiplayer อันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันเพราะว่าผมเล่นคนเดียว ซึ่งคำแนะนำที่ได้มาก็คือบอกแค่ว่า โปรดอยู่ด้วยกันไว้ก็คือเราต้องตัวติดกันไว้อย่าแยกนะอันนี้คือคำแนะนำจากเกมเนาะ นี่ผมไม่เคยเจอ อ่าแล้วถัดมาอีกสองตัวที่เหลือตัวนี้ไม่ใช่ปัญหาอะไรเนาะ ทุกคนจะฟังหรือไม่ฟังก็ได้ ตัวที่สิบสองชื่อ Windows Windows นี้จะเป็นตัวที่แบบว่า เป็นจะเรียกว่า prop ก็ได้นะเป็น prop ตามฉาก ซึ่งมันจะคอยแบบว่า มันจะมาพร้อมกับเวลาฟ้ามันผ่ามั้งตัวสุดท้ายนะคนตัวที่สิบสาม Shadow Shadow จะเป็นตัวแบบว่า นะซึ่งมันจะสามารถ jump scare เราได้นะแต่ jump scare นี้มันก็จะมันก็ไม่ได้ทำ damage อะไรใส่กับแต่เรานะ โอเคทุกคนมาก็หมดไปแล้วเนาะสำหรับผีทั้งหมดสามตัว ซึ่งถ้าเกิดมีข้อมูลบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนก็อันนี้คือเท่าที่ผมหามาได้เนาะ ตามวิกิ วันนี้ก็คงจะช่วยคุณผู้ชมได้ไม่มากก็น้อยนะสำหรับผีแต่ละตัวว่าต้องเจอยังไงและตั้งรับยังไงเนาะ โอเคซึ่งใครสงสัยกับผีตรงไหนก็บอกผมมาในใต้ล่างคลิปก็ได้เนาะสำหรับวันนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ เจอกันคลิปหน้าครับผม